สวัสดีทุกคนวันนี้เราได้อยู่ในเมพ เขาเรียกว่าเมพ obby นั่นแหละเล่น obby นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ สนุกกัน จะบอกว่าไม่ยากเลยนะเมพนี้เนี่ย มันไม่ยากเลย อันอื่นก็มีนะทุกคนแต่เราชอบเล่นอันนี้มากกว่า ปึ๊บอ้าวไม่นะทุกคน เราโหลด อ้าอีกแล้วทุกคน ทำไมมัน ตกถูกว่าตกที่เลยอ่ะ โอ้ยมันเล่นไม่ได้ยากที แต่เรา เล่นไม่ค่อยจะเป็นว่าเราเล่นในมือถือไงก็เลยยาก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ปึ๊บ อี นี่ก็เปิดทุกคน อี ใกล้จะถึงแล้วนี่ถึงแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ไอ้ นี่ทุกคนหน้าเราเนี่ย โอ้แบบนึงแบบนึงปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยจะบอกว่าอันนี้เป็น อะไรอะเค้กเหรอเหมือนเค้กเลยอะ นี่ในนี้มันเป็น ของหวาน ทุกอันเลยอะ มีเค้กมีไอศครีมมีอะไรอะโคตรเยอะเลยอ้า เกือบจะตกข้างล่างนี่นะทุกคน ดีนะที่ไม่ตก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยอะไรเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ รู้สึกว่า อ้าว อ๋อไปตรงนี้ อ้าวอีกแล้ว ไม่นะไม่นะ อะไรอ่ะเมื่อกี้คน คืออะไรอ่ะเราไปกดที่ถ่ายรูป ปึ๊บ ปึ๊บอ้าอ้า อ้าไม่ จะบอกว่ามันยากมากเลยทุกคน ฉันอุตส่าห์ทำ ปึ๊บ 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 นี่ได้แล้ว เกือบจะถึงแล้วทุกคน โอ้ จะบอกว่าเหลืออีกไม่น้อย อีกละ ฉันไปกดอะไรมาเนี่ย น่ารำคาญอะอันนี้ โอ้ย อะไรอะ โอ้ย จะต้องระวังมากๆ เดี๋ยวมันตก อัพ ปึ๊บ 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 นี่ได้ละ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันได แม่ก็จะเห็นอันนี้ไง นี่จะขึ้นที่ไอศครีมนี่จะบอกว่า มีแต่ของหวาน อ้า ทุกคน ตกอีกแล้วอ่ะ อะไรเนี่ย เกือบจะถึงตรงนั้นแล้ว ทำไมมัน อ้าว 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 จบแล้วทุกคน บ๊ายบาย